สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
You wanna be saints, trying hard to be someone else.
<coughs> เดี๋ยว สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ รู้สึกเสียงจะดังไปไหม ให้มันคลอไว้ข้างหลังแล้วกันนะ ก็ มาต่อกันใน Marvel Future Fight นะหายไปสักพักใหญ่ๆเหมือนกัน เอ้ยมอไซค์ คือว่า ก็ถึงคิว Nebula นะครับ เป็นตัวละครที่ไม่มีใครปั้นกันเลยนะ <laughs> เท่าที่หามานี่รู้สึกจะไม่มีใครปั้นจริงๆนะ ตัวละครนี้นะครับ ก็มาดูกันเลยแล้วกันว่า Nebula มีอะไรบ้าง ก็ มีบางคนคอมเมนต์มาเรื่อง การรีวิวที่ไม่ได้หาข้อมูลก่อนหรืออะไรประมาณนี้ซึ่ง โอเค คืออันนั้นก็จะเอามาปรับปรุงเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเกิดบางทีข้อมูลมันหาไม่ได้จริงจัง อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็มี <laughs> บอกเลยว่ามีข้อมูลที่หาไม่ได้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่าตรงไหนอ่ะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ability นะครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีป้องกันสายฟ้า 10% ครับ เพิ่มพลังโจมตีประเภทสายฟ้าอีก 3% นะ อันนี้เพิ่ม ความแรงในการติด critical นะครับ 5% โอกาสติดคริเพิ่มขึ้น 3% ครับ อ่ะแล้วก็มาดูของสวมใส่เลยนะครับ ตัวละครนี้จะเน้นไปที่โจมตีกายภาพนะครับสองบรรทัดแรกเลย มีโจมตีกายภาพแล้วก็ อัตราการติด critical เพราะงั้น 2 บรรทัดแรกที่จะเป็น option สุ่มก็จะสุ่มเอากายภาพนะครับ ที่เหลือก็เป็นกายภาพหรือ all attack ก็ได้นะครับ ต่อมา ป้องกันกายภาพครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี บรรทัดแรกผมเคย น่าจะแก้ไปในไลฟ์แล้วแต่ก็มาพูดอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปก่อนๆเนี้ยผมจะพูดประมาณว่า อันนั้นคือความเข้าใจผิดของผมเอง ผมนึกว่ามันเปอร์เซ็นต์ไปคิดกับ ค่าเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เปอร์เซ็นต์นี้มันคิดกับเลเวลของตัวละคร เพราะอย่างนั้นบรรทัดแรกเนี่ยหลายๆคนจะแนะนำ รวมถึงผมด้วยนะตอนนี้นะ ให้ใช้เป็นพลังป้องกันที่ไม่ใช่พลังหลักของตัวละครนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้มันพลังป้องกันหลักคือกายภาพถูกไหม ก็เลยใช้เป็นพลังงานเพื่อไปเสริมจุดด้อยให้มัน มีน้อยลงนะครับ จะได้มีพลังป้องกันพลังงานเพิ่มขึ้นสำหรับตัวนี้ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ เป็น all defense นะฮะ ต่อมาครับ อัตราการหลบหลีกแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ อุ้ย ก็ อันนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะก็ จากที่เห็นว่ามันดีอันที่น่าใช้งานสำหรับออฟฟ้าเนี่ยก็จะมีแต่เลือดนะครับเพราะงั้นผมยัดเลือดหมดเลย แล้วก็นี่ครับ เจาะเกราะนะครับแล้วก็เลือดนะครับ HP ส่วนที่เหลือก็ยัดเจาะเกราะหมดเลย เพราะว่าผมมองแล้วว่า ตัวละครเนี้ย ผมรู้สึกว่า crit rate มันต่ำ ไปสาย crit ไม่น่าจะ work อันนี้ความคิดเห็นของผมนะผมก็เลยยัด เจาะเกราะ เข้าไปทั้งหมดเลย Ignore Dodge เนี่ยแหละก็คือเจาะเกราะนะครับหรือ Defense Penetration พอดีคำมันยาวหรอมั้งตรงนี้มันเลยแก้เป็น Ignore Defense ไม่ใช่ Ignore Dodge Ignore Defense นะครับ เรื่องเกียร์ตัวละครนี้ เดี๋ยวนะ Facebook เด้งนะครับก็ตัวละครนี้นะครับมัน ค่อนข้างจะ พลังโจมตี ก็พอตัวแต่ ความบางนี่สุดจะบรรยาย เพราะงั้น แนะนำว่า ไออันเนี้ยใส่เป็นพวกอมตะกับเด้งเลือดนะครับ แนะนำว่าจะเป็นอมตะกับเด้งเลือดนะ น่าจะทำให้ตัวละครนี้ยืนได้ง่ายขึ้นออฟหลักก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ใช้เป็นโจมตีสายฟ้าก็ได้ก็โอเคอยู่นะ มาดูที่ skill ครับ skill tier 2เลยนะครับ Cosmic Sense นะครับ เพิ่มการันตี dodge นะครับ 35% เพิ่มโจมตีสายฟ้า 25% นะครับ skill แรกครับ Elegant Kick นะครับ โจมตีพลังงานเอ้ยไม่ใช่โจมตีกายภาพ 91% มาเป็นโจมตีประเภท สายฟ้านะครับ และเพิ่มอีก 1,067 damage ครับ ตัวนี้จะเป็นสายฟ้าล้วนเลยนะครับ ใช่ปะวะ เดี๋ยวอาจจะเกี่ยวกับยูนิฟอร์มด้วยเดี๋ยวเปลี่ยนมาให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ต่อมา Sudden Strike นะครับ โจมตีกายภาพ 131%เป็นสายฟ้านะครับ แล้วเพิ่มอีก 1,067 damage Vicious ใช่ปะ Vicious มันอ่านว่าอะไรวะ Vicious Spree มั้ง 29% ของโจมตีกายภาพเป็น สายฟ้านะครับ แล้วก็เพิ่มอีก 214 damage ต่อมา Passive Skill นะครับ Stunning Grace มีโอกาส 5%เมื่อทำการโจมตีทำให้เป้าหมายเนี่ยที่โดนเนี่ย จะติดอาการช็อค damage นะครับ ก็คือโดนสายฟ้าแล้วก็เลือดลดลงเรื่อยๆนะครับ เป็น 30% เนี่ย deal 30% shock damage นะครับ 30%ของอะไรแม่งไม่บอกอีกแล้ว เดาว่าน่าจะเป็น 30%ของโจมตีกายภาพนะครับ ทุกๆ1วิเป็นเวลา 5 วินะครับ ก็คือทุก1วิเลือดจะลดลงลดลงนะครับ <coughs> ต่อมา Dagger Dance นะครับ โจมตีกายภาพ 32% เป็นสายฟ้า แล้วก็เพิ่มอีก 178 damage นะ Shooting Star 115% กายภาพเป็นสายฟ้า เพิ่มอีก 1,067 damage แล้วก็ skill lead ครับ Relentless นะครับ skill นี้แหละที่ผมไปหาข้อมูลไม่เจอ เพราะผมอ่านแล้วผมก็ยังไม่ get สักเท่าไหร่ แต่ตามที่ผมเข้าใจอาจจะผิดพลาดนะ ก็ มันบอกว่า จะใส่ให้ตัวละครในทีมทุกตัว โดยที่ ถ้าเกิดมีตัวละครประเภทจะประจันบานนะครับ ยิ่งเยอะเนี่ย จะยิ่งทำให้เปอร์เซ็นต์ในการหลบหลีกเพิ่มขึ้น อย่างเช่นตรงนี้บรรทัดแรกมันจะเขียนว่า ถ้าเกิดมีประเภทประจันบาน 1 ตัว นะครับ จะเพิ่ม 4.2% หลบหลีก 2 ตัวเพิ่ม 6% 3 ตัวเพิ่ม 7.8% นะครับ อันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย พอดีหาข้อมูลไม่เจอจริง ๆ นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าใครมีข้อมูลณจุดนี้ ก็ขอรบกวนนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วเดี๋ยวผมจะ pin คอมเมนต์นั้นไว้ให้นะครับ คนอื่นที่มาอ่านจะได้ get นะครับผม อ่ะ ทีนี้ มาดู preview skill ของ skin uniform นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง <coughs> ขออภัยนะ คือ ไม่สบายด้วยนะ เหมือนหวัดลงคอหรืออะไรไม่รู้อะมันคันๆแบบ มีอะไรติดคอตลอดเวลาเดี๋ยวขอกินน้ำเป็น <coughs> โอเค <coughs> ก็ มาที่ skill แรกนะครับ จะเป็นตึ๊บ มันจะกระโดดทีเดี๋ยวดูด้วยว่าเป็น iframe หรือเปล่านะไม่ใช่ครับ <laughs> อันนี้ก็ skill เข้าแรกอีกแล้วนะ แต่ว่าจังหวะที่สองเนี่ยมันจะ เดี๋ยวแล้วกูมีจอยจะใช้เมาส์ทำมะเขืออะไรล่ะ มันต้องวิ่งเข้ามาถีบหน้าทีหนึ่งแล้วก็ค่อยทิ่มลงพื้นแล้วเป็นสายฟ้า เป็นคลื่นสายฟ้าพุ่งไปหานะ ต่อมา skill 2ครับ skill นี้ พุ่งเข้าไปตบทีหนึ่งตีลังกากลับมาแล้วก็ แต่เป็นเหมือนจะเป็น iframe แล้วเนี่ย เป็น iframe ครับ เท่าที่ดูว่าเป็น iframe เพราะว่าไม่โดนตีนะระหว่างที่ใช้ แต่จังหวะที่ยิงเลเซอร์เนี่ยโดนตีได้นะ ตามนั้นครับ มีติด stun ด้วยตอนตี ซึ่ง skill นี้ก็อีกครับ คือเข้าแรกอีกแล้ว โอเคมันมี stun แต่ว่าถ้าเกิดไปใช้กับบอสก็ ตัวใครตัวมันนะครับ อาจจะร่วงได้เลย ต่อมา skill 3ครับ เป็น iframe หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ก็เข้าแรกอีกแล้ว ต่อมา skill 4อีกแล้วเข้าแรกอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ iframe ด้วยโดนตีรัวๆนะครับ ต่อมา skill 5ครับ skill นี้ เป็น iframe จังหวะที่กระโดดขึ้นไปนะครับ แต่ไอจังหวะที่ลีลาก่อนจะกระโดดเนี่ยไม่ใช่นะครับ จะเห็นว่าโดนยิงรัวๆนะ แต่ skill นี้ก็แรงพอตัวนะ เราก็ติด เป็น skill หมู่ที่ กว้างด้วยนะ โดนเยอะเลย แต่ก็อีกครับ คือไม่รู้มันจะทำแอนิเมชันให้มันช้าทำไมนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งคือ skill นี้มันจะปาแล้วมันจะดูด เป้าหมายรอบๆเนี่ย <coughs> เข้าไปหาไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกอะไร เข้ามาหาจุดที่ปาลงไปอ่ะ มันจะดูดเป้าหมายรอบๆเข้ามา รวมเป็นจุดเดียวนะครับ ก็เลยเป็น skill ที่ใช้เคลียร์มอนได้ดีเลยแหละนะครับ อ่ะ <coughs> ต่อมา เผื่อลืมนะครับ ISO พอดีสุ่มได้ Symbiote มานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่เหมาะกับตัวนี้หรอก ซึ่งเดี๋ยวผมก็ค่อยไปเปลี่ยนทีหลัง แนะนำให้ไปใช้ อมตะเด้งเลือด หรือ ถ้าจะบ้าพาวไปเลยก็ยัดเลยนะครับ Overdrive หรือ Angry Hulk อะไรเงี้ย แบบความโกรธของ Hulk ก็ได้นะครับ คือตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวที่บางนะครับ แล้วก็ skill อย่างที่เห็นคือเอาตัวเข้าแลกเยอะมาก เพราะงั้นยืนด้วยตัวเองเนี่ยยากมาก และ skill iframe ก็แบบ มันไม่ได้มีประสิทธิภาพพอที่จะหลบพลังการโจมตีได้ 100% นะครับ เพราะงั้นตัวนี้ บอกเลยว่าเล่นยากนะครับ อ่ะต่อมาขอดูยูนิฟอร์มนี้หน่อยนะครับ คือรู้สึกว่ามันจะมีอันนี้ชุดคลาสสิกเนี่ยมันจะมีเปลี่ยน skill เนี่ย ไอ้ Sudden Strike เนี่ยครับ ถ้าเป็นอันนี้อ่ะ skill จะเป็น Sudden Strike จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ คือ <laughs> แค่นี้เหรอ ไม่ใช่ iframe ด้วย ตีไม่ตันด้วย โอเค งั้นก็ตามนั้น ทีนี้ ยูนิฟอร์มนี้มันได้อะไร อ๋อ โอเค ชัดเจนนะครับ ตีแล้วติด stun เมื่อใช้ skill Sudden Attack ก็คือ skill 2นั่นเองนะครับ แล้วก็ skill มันเปลี่ยนท่าด้วย ก็ดีขึ้นนะ ตีลังกากลับมาแล้วก็ยิงฉีดเลเซอร์ใส่นะ โอเค อ้าว ใส่สิครับ ก็ เดี๋ยวตามธรรมเนียม ด่าน 18 นะครับ 10-8 มีตัวไหนที่จะเวลได้ไหม ดูหน่อยดิ ตัวที่จะเวล รู้สึกเวลจะตันหมดแล้วเนี่ย ใช่ไหม ตันหมดแล้วนะ มันก็เอาตัวอะไรไปก็ได้ แล้วกัน ฮัลโหล อยู่ไหน อันนี้ก็ได้ บาย ไม่ ด่านนี้อะ จะไหวปะวะ ลองไหม แต่มันขึ้นว่า easy อ่ะ อันนี้ขึ้นว่า hard อันนี้มัน easy จริงเหรอวะ เอา 18 แล้วกันนะ จะได้ชัวร์หน่อยนะ เพราะว่าปกติตอนรีวิวมานี่คือใช้ด่านนี้เป็นประจำจะได้แบบมองเห็นภาพกันนะ เดี๋ยวจะไม่ชินกันถ้าเกิดเปลี่ยนด่าน <coughs> นี่ skill ค่อนข้าง รู้สึกค่อนข้างลีลาเยอะ แล้วก็ช้าพอสมควรนะ แล้วแต่ skill แหละ แต่หลายๆท่ารู้สึกดูแล้วขัดใจนิดนึง โดยเฉพาะท่า5เดี๋ยวจะทำไมมันต้องแบบ กว่าจะกระโดดได้ <laughs> เห็นแล้วแบบมึงกระโดดไปเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ skill 2นี่ผมอยากให้แบบ กดแล้วยิงเลเซอร์เลยอ่ะ ไม่ใช่แบบวิ่งเข้าไปตบทีนึงก่อนนะ มันแบบเอาตัวเข้าแลกเยอะเกินไปนะ เอาไม่ตายด้วย skill 2ไม่ตาย อ๋อมันแพ้ธาตุอยู่นี่หว่า แล้วก็ เขาเรียกอะไร ข้อดี อย่างหนึ่งของตัวนี้คือเป็นประเภทวายร้ายนะครับ ที่เป็นประจันบาน ซึ่ง มันมีไม่กี่ตัวนะ เอาจริงๆ แล้วที่มี tier 2ด้วยมั้ง ก็เดี๋ยวดูเช็คดูอีกทีนึงนะ รู้สึกว่าจะใช่ แล้วก็น่าจะเป็นวายร้ายที่เป็นผู้หญิงสายประจันบานตัวเดียวด้วยมั้ง สำหรับตอนนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ดูดีอะไรขนาดนั้น หลายคนอาจจะสงสัยว่าลุย World Boss ไหวไหม แต่พอดีว่าเล่น World Boss ไปหมดแล้วด้วยสำหรับวันนี้ก็ ผมค่อนข้างจากที่ผมดูมาสักพักเนี่ยรู้สึก สู้ World Boss ได้ไหม อาจจะได้ แต่ว่า อาจจะต้องมีตัวช่วยเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวละครนี้ เพราะงั้น อย่าเพิ่งรีบ ปั้นเลยดีกว่านะครับตะกี้กูจะดูอะไรวะ ลืมอีกแล้ว ตะกี้จะดูอะไร <laughs> ลืมเฉย ลืมเฉยเลย อ๋อใช่ วายไลท์ใช่ไหม มันแยกหมวดหมู่ได้ป่าวะ ไม่ใช่นี้ นี่ Combat Type แล้วมันฟิลเตอร์เฉพาะวายร้ายอย่างเดียวไม่ได้หรอ มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวจริงเนี่ย อันนี้วายร้ายครับ นี่ก็วายร้าย วายร้าย คือมันมีน้อยอ่ะ น้อยมากอ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ๊ะ นับไปนับมาเริ่มเยอะเว้ย แต่คือในหน้าจอใครที่ลงไออะไรนะ Alias Battle เนี่ย วันรู้สึกจะวันอาทิตย์นะครับ จะเห็นบ่อยว่าให้เอาวายร้ายลง ไม่เอาลีดนี้แน่นอนนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าช่วยอะไรเลยนะครับ เพิ่มหลบหลีกเนี่ย นี่แล้วกันนะครับ ลีดเอลซ่า แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเอา Nebula ลงไปลุยให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าท่าไม่ดีจะเปลี่ยนออกทันทีนะครับ เพราะไม่อยากจะเสียไอ้นี่ฟรี <coughs> เนี่ยท่ามันค่อนข้างอึดอัดยืดยาดนะ หลายๆอย่าง แล้วเนี่ยกว่าจะกระโดดเนี่ย โดนตีไปหลายดอกแล้วอะเอาจริงๆ กว่าจะใส่ท่าได้แบบ มีท่าสองเนี่ยดูท่าสองกับท่าหนึ่งดู เอ้ยท่าสองอย่างเดียวเลย ดูเป็นการเป็นงานสุดละเร็วนะ เอ้ยเกือบโดนกระบาล แต่ดีตรงที่รู้สึก cooldown จะเร็วตัวนี้ ท่าสองเนี่ย cooldown เร็วพอสมควร นี่รวบเข้ามาได้นะ ดึงเข้ามา <coughs> เนี่ย ออกมาเยอะๆ ลากหน่อยนะปึ๊บ หายไป เริ่มตีไม่เข้าอ๋อมันเป็น สายสีฟ้านี่หว่า นี่มันตีเบาหรือมันอะไรวะ เริ่มงงแล้ว ปึ๊บ ไม่มีตัวตายเลยครับ หรือว่าพอเรา เอา ASO มาไม่ดี ก็อาจจะมีส่วนนะ แล้วกระบาดมันลงรัวๆอย่างนี้ ท่าไม่ดีแล้ว อ้าวตายเลย เรียบร้อยนะครับ เพิ่งจะผ่านไปแป๊บเดียวยังไม่ถึงครึ่งเลย โอ้แล้วจะเปิดเบสดังทำไมวะรถเนี่ย งามไส้เลยครับ โอเค เดี๋ยว 2J น่าจะไหวแล้วมั้ง หรือเปล่าวะ <coughs> เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นเอลซ่า โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ เอลซ่าก็ยิงไม่ค่อยแรงอาจจะต้องปรับอีกแล้ว ก็หลักๆมันก็เรื่อง ISO เนี่ยแหละแล้วก็ จะมีเรื่องการ์ดเข้ามาเกี่ยวนิดนึง เดี๋ยวเปลี่ยนตัวอีกที แต่โหมดนี้เปลี่ยนตัวออกแล้วมันเลือดไม่เด้งนะครับถึงแม้จะเป็น VIP เจ็บเจ็บ มอไซค์ก็มา แรงเหลือเกินเหมือนจะแรงแต่เสียง เฮ้ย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  ตีสายแดงไม่เข้าอ่ะประเด็น ต้องเอาตัวนี้มาเคลียร์ มันยังไม่หมดง่ายๆใช่ไหม อ๋อจะหมดแล้วนี่หว่า อุ๊ย เอ้าตายแล้วด้วยชิบหายแล้วครับ แล้วมันเหลือตัวแดงอีกตั้งกี่ตัวเนี่ย วิ่งยาวๆวนเอา skill 5ไม่มีนี่ตายอย่างเครียด skill 4จังหวะ ใกล้ตายที่ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะมันไม่ใช่ iframe นะ วิ่งรัวๆ รอ โอเค เหนื่อยจริงๆ ก็ yes รีวิวนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ Nebula ก็ขอสรุปอีกทีนึงนะครับ เป็นตัวละครที่ไม่แนะนำให้ปั้น เลย <laughs> ยังรู้สึกว่ายังหาประโยชน์ของตัวนี้ไม่ค่อยได้ จะมีก็อย่างหนึ่งก็คือ เป็นสายประจันบานที่เป็นวายร้ายนะครับ แค่นั้น เท่าที่เจอนะประโยชน์ เพราะใช้งานยากมากตัวบาง damage ก็ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับ อาจจะเพราะเซตเรายังไม่เทพพอ ก็เป็นไปได้นะ คือเซตที่แนะนำต้องควรจะเป็นเซตที่มีเจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มี all attack มีเจาะเกราะนะครับ หลักๆ 2 อันเนี้ยควรจะมี ไม่ใช่ควรจะมันต้องมีเลยแหละสำหรับตัวเนี้ย เพราะงั้นจะไปแบบ น่าจะไปทาง overdrive กับ ความโกรธของฮักน่าจะ work กว่านะครับสำหรับตัวนี้ ก็ขอลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับผม